สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องเล่าจากไกรลาสในคลิปนี้แอดมินจะมาเล่าเรื่องฤษยศฤง มหาฤาษีวิพานทกะ ผู้เป็นโอรสของกัสยปะ พรหมฤาษีประชาบดี ได้บุตรชายผู้หนึ่งจากนางกวางโดยบังเอิญ กุมารนั้นเกิดมามีรูปลักษณ์สมชาย แต่มีเขางอกติดอยู่ที่ศีรษะเป็นที่น่าแปลกประหลาด วิพาน ทะ ฤาษี จึงตั้งชื่อว่า ฤษยศฤงแปลว่า ผู้มีศีรษะประกอบด้วยเขากวาง พระมุนีเลี้ยงดูลูกน้อยมาตั้งแต่เกิดจนเจริญวัยเป็นหนุ่ม ตลอดเวลา ฤษยศฤง ไม่เคยเห็นผู้หญิงใดแม้แต่คนเดียวในชีวิต คนเดียวในโลกที่ ฤษยศฤงรู้จักก็คือวิพานทกะผู้เป็นพ่อ นอกนั้นก็มีแต่สัตว์ป่านานาชนิด ที่ถือว่าเป็นเพื่อนเล่น เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครกล่าวว่า ฤษยศฤงเป็นฤาษีหนุ่มที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะความไร้เดียงสาก็ย่อมจะเป็นไปดั่งคำกล่าวที่ถูกต้อง เพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่าโลกนี้มีผู้หญิง และผู้หญิงคืออะไร ต่อมา อาณาจักรอังคะของพระราชาโลมบาท ซึ่งมีเมืองจามปาเป็นราชธานี เกิดฝนแล้งติดต่อกันหลายปี อาเพศด้วยพระราชาประพฤติผิดจริยธรรม บิดเบือนไม่จ่ายทักษิณา หรือค่าจ้างในการทำพิธีให้กับพราหมณ์ ตามธรรมเนียม บรรดาพราหมณ์บัณฑิตทั้งหลาย จึงพากันอพยพออกมาจากเมืองไปอยู่ที่อื่น พระราชาทรงเดือดร้อนพระทัยยิ่งนักที่ฝนไม่ตกลงมา พยายามแก้ไขสถานการณ์จนสุดความสามารถด้วยวิธีต่างๆ แต่ฝนก็ยังไม่ตก กำลังท้อพระทัยเกือบจะหมดหวังอยู่แล้วก็พอดี มีโยคีผู้หนึ่งเดินทางมาจากป่าทางตอนต้น ของแม่น้ำภาคีรถีหรือแม่น้ำคงคา พระราชาทรงต้อนรับโยคีผู้เป็นอคันตุกะด้วยอัธยาศัยไมตรี โยคีได้ทราบเรื่องอันเป็นเหตุแห่งความวิตกของพระราชาก็กล่าวแนะนำว่า มหาบพิตรไม่มีอะไรที่ยากเกินไปจนพ้นวิสัยที่มนุษย์จะแก้ไขไม่ได้ อย่าดูอื่นไกลเลย แม้คนตายไปแล้วก็ยังฟื้นคืนชีวิตมาได้อีกด้วย มนต์มฤตสัญชีวินีของพระสุขมหาฤาษี การที่ฝนไม่ตกก็ย่อมแก้ไขได้ เพียงแต่เราจะต้องทำพิธีขอฝนจากพระอินทร์ โดยนำพราหมณ์ผู้บริสุทธิ์ด้วยพรหมจรรย์อย่างยิ่งมาเป็นประธานในพิธีเท่านั้น ก็คนบริสุทธิ์เช่นว่านั้นชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเล่าท่าน พระราชาทรงซักถามอย่างเร่งร้อน บอกมาเถิด ถึงคนเช่นนั้นจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์ ข้าพเจ้าก็จะติดตามมาให้จงได้ ข้าพเจ้าทราบแต่เพียงว่าพราหมณ์หนุ่มผู้บริสุทธิ์นั้นมีลักษณะแปลกกว่าคนทั่วไป คือมีเขากวางงอกอยู่บนศีรษะเป็นที่สังเกต ตั้งอาสมอยู่กับฤาษีผู้เป็นพ่อ บริเวณต้นแม่น้ำคงคามหาบพิตรโปรดให้คนค้นหาดูคงจะพบในที่สุด ขอให้ทรงประสบความสำเร็จสมประสงค์เถิด เมื่อโยคีกลับไปแล้ว ท้าวลมบาทมิได้รอช้ารีบส่งราชบริพารมีพราหมณ์ป่าเป็นผู้นำทางออกเที่ยวสืบหาฤาษีเขากวางดังกล่าว การสืบค้นหาดำเนินไปเกือบปี ในที่สุดก็พบที่อยู่ของฤาษีสองคนพ่อลูก เมื่อกำหนดสถานที่เรียบร้อยแล้วก็กลับมาทูลพระเจ้าลมบาทให้ทราบ พระราชาทรงโสมนัสยิ่งนัก ทรงปรึกษาวางแผนด้วยคณะมนตรีผู้ชาญฉลาดในอันที่จะลักพาตัวฤาษีหนุ่มมายังพระนคร ขั้นแรกให้สร้างแพไม้ไผ่ขึ้นแพหนึ่ง ทางตอนบนของแม่น้ำคงคา บนแพนั้นมีอาสมหลังน้อยงดงาม มีต้นไม้แวดล้อมเหมือนอาสมที่ตั้งอยู่บนแผ่นดิน มิให้เป็นที่ผิดสังเกต จากนั้นพระราชาทรงประชุมเหล่านางคณิกาชั้นยอดของพระนครเพื่อคัดเลือกนางที่งามที่สุดและเฉลียวฉลาด ในกลเล่ห์เสน่หา ให้รับหน้าที่ไปล่อฤาษีหนุ่ม นางเสผาลิกาได้รับการวางตัวสำหรับหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้ นางทราบดีว่าเป็นงานที่ยากยิ่งและเสี่ยงต่ออันตรายมาก เพราะถ้าพลาดพลั้ง เกิดไปเจอกับฤาษีวิภานกะผู้เป็นพ่อ นางคงไม่แคล้วถูกสาปอย่างรุนแรง แต่พระราชาทรงอ้อนวอนและติดสินบนเป็นเงินมหาศาล ทำให้นางใจอ่อนยอมรับงานในที่สุด เสภาลิกา พร้อมด้วยผู้ติดตามออกเดินทางไปจนกระทั่งถึงแพที่ต้นน้ำ แล้วค่อยๆถ่อให้ล่องไปตามแม่น้ำลงมาอย่างเอื่อยๆ แล้วแอบจอดเลยไปทางทิศใต้ของอาสมหน่อยหนึ่ง นางคณิกาผู้ชาญฉลาดค่อยแอบแฝงตนขึ้นฝั่ง รอโอกาสที่วิพันธกะมุนี ออกจากอาสมไปหาผลไม้ในที่ไกล พอพระมุนีไปแล้วก็เข้าไปหาฤาษีหนุ่ม แจ้งว่านางเป็นบริวารของฤาษีตนหนึ่งซึ่ง ตั้งสำนักอยู่ที่เชิงเขาคันธมาศห่างไกลออกไปทางทิศตะวันออก ฤาษีฤษยสริงไม่เคยมีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันมาก่อนก็หลงเชื่อ และสนทนาปราศัยด้วยนางแล้วเป็นที่เพลิดเพลิน ครั้นใกล้เวลาที่ฤาษีวิพานทกะจะกลับมานางก็รีบหลบไปเสีย กาลเวลาล่วงไปเกือบเดือน ฤษยสริงฤาษีหนุ่มก็สนิทสนมกับนางจนเกิดความลุ่มหลงในเล่ห์เสน่หาของนาง จนไม่อาจจะทนทานได้ พอเห็นโอกาสเหมาะ เสภาลิกาก็พาฤาษีหนุ่มลงแพ ให้บริวารเคลื่อนแพลอยล่องตามกระแสน้ำลงไปสู่นครจำปา นำตัวฤาษีผู้บริสุทธิ์ไปถวายพระราชาตามประสงค์ พระเจ้าโลมบาทดีพระทัยยิ่งนัก โปรดให้ พระราชธิดาองค์เดียวซึ่งมีความงามเป็นเลิศ ไปเล้าโลมฤาษีหนุ่มและเกลี้ยกล่อมให้ทำพิธีเรียกฝน โดยพระราชาทรงสัญญาแก่ฤาษีว่าจะมอบนางให้เป็นภรรยา ถ้าฤษยสริงทำการได้สำเร็จ ฤษยสริง ผู้บริสุทธิ์และชำนาญเวท กระทำพิธีใหญ่บวงสรวงต่อพระอินทร์และพระวรุณ เทพทั้งสองโปรดปรานในการทำมหายัญญพิธีของพระมุนี ก็บันดาลให้ฝนตกลงมาโดยทั่วแผ่นดินแว่นแคว้นอังคะ ยังความตื่นเต้นยินดีให้แก่ปวงชนทั่วหน้า พระราชาโลมบาททรงโสมนัสยิ่งนัก โปรดให้กระทำพิธีอภิเษกสมรส เจ้าหญิง สารตาราชธิดากับฤาษีเขากวางอย่างเอิกเกริก มีงานสมโภช พระนครถึงหนึ่งเดือน หลังจากนั้นทรงแต่งตั้งให้ ฤษยสริงมุนีดำรงตำแหน่งอุปราช ทรง บำรุงเลี้ยงให้เพลิดเพลิน ในโลกียสมบัติ เพื่อให้ลืมชีวิตนักบวชเสีย พระราชาได้ให้ราชบริพารนำเกวียนบรรทุกเงินทอง และรัตนมณีอันมีค่านับประมาณมิได้ไปมอบให้แก่พระมหาฤาษีวิภานตกะเป็นบรรณาการ แต่พระมุนีผู้โศกเศร้าเพราะการพลัดพรากจากบุตรอันเป็นที่รักมิได้ใยดีกล่าวว่า เจ้าเอาสมบัติบ้าของราชามาให้ข้าด้วยเรื่องอันใด ข้าเป็นนักบวชชาวป่าชาวเขาไม่เคยสนใจกับของพวกเหล่านี้ มาตั้งแต่เกิดแล้ว ข้าจะ ปรารถนามันเพื่อประโยชน์อันใด จงเอาของนี้คืนไปแก่พระราชาและทูลพระองค์ด้วยว่า ข้าเป็นทุกข์เพียงจะตายเมื่อลูกของข้าหายไป เขายังไร้เดียงสานัก พวกเจ้าล่อลวงพวกเขาไปกระทำเรื่องบัดสีจนป่นปี้ บัดนี้ลูกข้าไม่เสียคนไปแล้วหรือ เพราะนางผู้หญิงเจ้าเล่ห์ทั้งหลายในเมืองแล้วหรือ เจ้าจะมาอ้างทำไมว่าเอาลูกของข้าไปทำพิธีเรียกฝน เจ้าเคยขออนุญาตข้าสักคำหรือ บังอาจใช้อุบายชั่วหลอกลวงเอาไปโดยข้ามิได้รู้เห็น ป่านฉะนี้ ฤษยสริงจะเป็นประการใดข้าก็หารู้ไม่ ข้าจะไปสู่แคว้นอังคะพร้อมกับพวกเจ้า ถ้าข้าเห็นลูกข้าไม่ได้รับการเลี้ยงดูให้สมเกียรติ เจ้าก็เตรียมตัวให้ดีเถอะ ข้าจะสาปให้ฝนแล้งไปตลอดแว่นแคว้นของเจ้าอีกหนึ่งร้อยปี คราวนี้ดูทีหรือว่าหน้าไหนจะมาช่วยเจ้าได้ พระมุนีกล่าวด้วยความเครียดแค้น จบก็เตรียมตัวออกเดินทางไปกับขบวนราชบริพาร มุ่งหน้าสู่แคว้นอังคะ รอนแรมมาเดือนหนึ่งก็บรรลุถึงนครจำปา พระราชาทรงต้อนรับเป็นอย่างดี และทรงขอโทษในเรื่องที่ลักพาตัวฤษยสริงมาด้วยความจำเป็น วิภานตกะมุนีแลเห็นว่าลูกชายได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงในแว่นแคว้น และมีความเป็นสุข อยู่อย่างสบายก็ค่อยหายโกรธ ก่อนจะเดินทางกลับ พระมุนีกล่าวแก่บุตรเป็นการให้สติว่าลูกรัก ชีวิตในบ้านในเมืองย่อมแตกต่างกับชีวิตในป่าอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ เจ้าจงมีสติไตร่ตรองโดยรอบคอบเถิด คนในเมืองนั้นลุ่มหลงอยู่ในความสุขความสบายตามแบบโลกียวิสัย ประมาทในกาลเวลาที่ผ่านไป มัวเมาอยู่ในลาภยศ สุขสรรเสริญและกิเลสนานาประการ จมปลักอยู่ในห้วงกิเลสมิรู้วันเสื่อมชา เหมือนมหิงสาจมอยู่ในโคลน เมื่อถึงเวลาที่ มฤตยูราชมาเยือนก็จะต้องตายจากโลกนี้ไป ต้องเสวยผลกรรม ทำให้เกิดแล้วเกิดอีกมิรู้จบสิ้น ต้องเผชิญอยู่กับความทุกข์ยาก ความโศกเศร้าเสียใจชาติแล้วชาติเล่า ไม่ไปถึงความหลุดพ้น ไม่เข้าถึงทางรอดนิรันดร์ในองค์พระเป็นเจ้า ลูกเอ๋ย จงคิดให้ดีตามคำพ่อว่า การภายหน้าถ้าแม้นประสบความยุ่งยากลำบากหาความสงบมิได้ เจ้าจงกลับมาหาพ่อเถิด พ่อจะรอคอยเจ้าอยู่ พ่อจะลาเจ้าไปก่อน เราคงจะได้พบกันอีก พระมหามุนีตัดใจเดินทาง มุ่งหน้าสู่อาสมอันวิเวกของตน โดยไม่ได้สนใจใยดีต่อคำเชิญของพระราชา ที่จะให้พักอยู่ในพระนครอีกต่อไป การต่อมา ปรากฏว่าอาณาจักรอโยธยาอันมีท้าวทศรถมหาราชเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ เกิดปัญหาอันน่าวิตก กล่าวคือท้าวทศรถนั้น ถึงแม้จะทรงมีมเหสีสามองค์ ก็คือนางเกาสุริยา นางไกรเกสีและนางสมุทรเทวี ตลอดจนพระสนมมากมาย สุดคณา แต่ก็หาได้มีโอรสแม้แต่องค์เดียวไม่ พระราชาทรงวิตกกังวลในพระทัยยิ่งนัก เพราะการไร้บุตรชาย ถือเป็นบาปในศาสนา อันจะเป็นเหตุให้ตกนรกชั้นปุตะ เพราะบุตรชายเป็นผู้เดียวที่จะบำเพ็ญสราธพจน์ ให้กับบิดาของตนยามที่บิดาสิ้นชีวิตแล้ว สำหรับท้าวทศรถยังมีอีกกรณีหนึ่ง ที่เพิ่มความทุกข์ให้แก่พระองค์นั่นคือ การ สิ้นสูญแห่งสุริยวงศ์อันเป็น ราชสกุลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติการอันยาวนานกว่าแสนปีนับตั้งแต่กษัตริย์สุริยวงศ์องค์แรก คือพระจักรพรรดิ อิกสวากุเป็นต้นมา ประชาชนชาวอโยธยาก็มีความทุกข์ร้อนเป็นห่วงใยโดยทั่วหน้า ต่างพากันกราบทูลร้องให้พระราชาทรงแสวงหา พระราชโอรสมิได้ขาด ยิ่งทำให้ท้าวเธอกลัดกลุ้มพระทัยยิ่งนัก วันหนึ่ง พระวสิทธิพรหมฤษีผู้เป็นปุโรหิตประจำตระกูลเข้ามาเฝ้าทูลแนะนำว่า มหาบพิตรจะทรงรีรอต่อไปอีกมิได้แล้ว ทรงรีบขวนขวายในเรื่องนี้เถิด จะให้ข้า ทำอย่างไรเล่าพระอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ได้พยายามทุกวิถีทางแล้ว แม้มหายัญญพิธีก็ได้ทำแล้วหลายครั้งหลายหน ท่านอาจารย์เองก็เคยเป็นประธานในพิธีบ่อยๆ แม้กระนั้นก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้าไม่เห็นทางที่จะกระทำอันใดได้อีก รู้สึกเหนื่อยหน่ายและท้อถอยนี่กระไร ท่านอาจารย์มีอะไรจะแนะนำแก่ข้าพเจ้าผู้ไร้วาสนาอีกเล่า พระราชาตรัสด้วยความท้อแท้ เราคิดว่ามีอีกวิธีหนึ่งน่าจะลองดู พระวสิทธิ มุนีกล่าวอย่างไตร่ตรองวิธีใด ได้ทราบว่าแคว้นอังคาของพระราชาโลมบาท เคยประสบปัญหาฝนแล้งติดต่อกันมาช้านาน และแก้ไม่ตกแต่ในที่สุด เห็นพูดกันว่าได้ฤาษีเขากวางผู้บริสุทธิ์ มาทำพิธีเรียกฝนได้สำเร็จ ถ้ากระนั้นในกรณีของพระองค์คิดว่า ฤาษีหนุ่มผู้นั้นอาจจะช่วยได้ น่าจะลองดู พระมหามุนีกล่าวเชิงแนะนำ พระราชาทศรถทรงมีพระพักตร์แช่มชื่นขึ้นทันที พระเนตรฉายแววแห่งความปราโมทย์และความหวังตรัสว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าเคยได้ยินมาก่อน โลมบาทสหายของข้าพเจ้าเคยแจ้งแก่ข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง ไม่น่าจะลืมเลย ว่าแต่ว่าฤาษีเขากวางผู้นั้นจะไปอยู่ที่ไหน แล้วไม่รู้ยังอยู่ที่นครจำปาแน่นอน พระวสิทธิพรหมฤาษีกล่าวอย่างมั่นใจ ทั้งนี้เพราะพระราชาทรงยกพระธิดาชื่อสานตาให้เป็นภรรยา ฤษยริงเป็นชามาดาก็คือบุตรเขยอยู่เวลานี้ ฉะนั้นคงจะยังอยู่ในเมืองจำปาแน่ๆ มหาบพิตรควรส่งคนไปเชิญมาเมืองเราเพื่อให้งานของเราสำเร็จโดยเร็ว ไม่ดีหรอกท่านอาจารย์ ท้าวทศรถกล่าว ทักท้วง ข้าพเจ้าคิดว่าการเดินทางไปเชิญ ท่านฤษยสริงด้วยตัวเองดีกว่า เราเป็นฝ่ายเดือดร้อน ต้องขอความกรุณาจากเขา ควรที่เราจะให้เกียรติแก่เขาเหมือนดั่งศิษย์ที่ปรารถนาความรู้พึงนอบน้อมต่อครูอาจารย์ โดยเดินทางไปคารวะถึงสำนักอาจารย์ฉะนั้น ข้าพเจ้าจะออกเดินทางเท้าเปล่าไปกราบท่านฤษยสริงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป พระราชาผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐรีบเสด็จออกจากพระนครตั้งแต่เช้าตรู่ โดยมีราชบริพารตามเสด็จเพียงสองคน พระราชาดำเนินไปตามทางด้วยพระบาทเปล่า ทนความลำบากนานาประการรอนแรมเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน ก็บรรลุถึงนครจำปา ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพระเจ้าโลมบาท และเข้านมัสการ พระฤษยสริงมหามุนีในที่สุด ข้าพเจ้าจะปฏิเสธได้ไฉน ในเมื่อมหาบพิตรผู้ทรงเกียรติสู้อุตส่าห์เดินทางมาหาข้าพเจ้าผู้ต่ำต้อยถึงที่นี่ ฤษยสริงกล่าวยิ้มยิ้มหลังจากที่ทรงทราบความประสงค์ของพระราชา มหาบพิตรอย่าทรงทุกข์ร้อนพระทัยต่อไปเลย ข้าพเจ้าจะช่วยพระองค์จนเต็มสติกำลัง ทรงวางพระทัยเถิด ฤษยสริงมุนีออกเดินทางไปสู่นครอโยธยา พร้อมด้วยพระเจ้าทศรถหลังจากกล่าวคำอำลา ภรรยาและบุตรน้อย ไม่มีใครรู้ว่าสายตาที่พระฤาษีจ้องที่ใบหน้าของสารตาและบุตรเป็นเวลานานนั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด นอกจากฤษยสริงแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ดี แต่ไม่ยอมปริปาก เมื่อถึงอโยธยา พระมุนีเรียกประชุมเหล่าฤาษีและพราหมณ์ผู้เป็นเวทาจารย์ทั้งหลายให้เข้าร่วมในมหายัญญาพิธี มีตนเองเป็นประธาน พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าปุตตรกาเมติ ดำเนินไปหนึ่งสัปดาห์ก็บรรลุผลสำเร็จ บังเกิดอสูรร่างกำยำผิวดำสนิทผุดขึ้นมาจากกองไฟอันศักดิ์สิทธิ์ อสูรผู้นั้นทูลหม้อผอบแก้วมณีใบหนึ่ง บรรจุข้าวทิพย์มีกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วโรงพิธี พระมหามุนีรับผอบแก้วจากอสูรแล้วนำถวายแก่พระราชา พระราชาทรงยินดียิ่งนัก ทรงตักข้าวทิพย์ประทานแก่มเหสีใหญ่ คือพระนางเกาสุริยาครึ่งหนึ่ง และประทานแก่มเหสีกลางคือนางไกเกสีอีกครึ่งหนึ่ง พระนางทั้งสองเห็นว่าข้าวทิพย์หมดแล้ว แต่พระนางสมุทรเทวีมเหสีองค์เล็กมิได้รับส่วนแบ่งก็มีความเมตตาต่อต่างองค์ต่างแบ่งส่วนของตนให้แก่นางสมุทรเทวีไปคนละครึ่ง จึงปรากฏว่าข้าวทิพย์ตกอยู่กับนางเกาสุริยาส่วนหนึ่ง นางไกเกสีส่วนหนึ่ง และนางสมุทรเทวีได้ไปสองส่วน ด้วยเหตุนี้ในกาลต่อมา พระนางเกาสุริยาจึงประสูติพระโอรสเพียงองค์เดียวคือพระรามจันทร์ ส่วนนางไกเกสีประสูติพระพรต ส่วนนางสมุทรเทวีผู้ได้ข้าวทิพย์ไปสองส่วน ประสูติราชโอรสคือพระลักษณ์และพระสัตรุด เสร็จพิธีแล้ว ทศรถราชาผู้มีพระทัยอันเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกในบุญคุณของฤษยสริงมุนีตรัสแก่ฤาษีผู้มีพระคุณว่า ข้าพเจ้าเป็นหนี้บุญคุณท่านอาจารย์ใหญ่หลวงนัก จะทดแทนบุญคุณสักเท่าใดก็คงมิรู้หมดสิ้น ท่านอาจารย์จะปรารถนาสิ่งใดในโลก และสวรรค์ถ้าข้าพเจ้าสามารถนำมาถวายได้ จะนำมาถวายแก่อาจารย์ทุกอย่าง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอม ขอบพระทัยอย่างยิ่งมหาบพิตร ฤษยสริงคมุนียิ้มยิ้มยิ้ม ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งตอบแทนใดๆหรอก นี่เป็นวาจาสัตย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงคนป่าคนดง เป็นนักบวชที่มุ่งหวังความหลุดพ้นทุกข์ ไม่ปรารถนาลาภยศสักการะอันเป็นสิ่งหาสาระมิได้ ถ้ามหาบพิตรจะทรงช่วยเหลือข้าพเจ้าสักเล็กน้อยในกิจอย่างหนึ่งได้ ข้าพเจ้าจะขอเพียงเท่านั้น คืออะไรท่านอาจารย์กรุณาบอกมาเถิด ข้าพเจ้ายินดีปฏิบัติตามทุกอย่าง ฤษยสริงมุนีนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่า มหาบพิตรจงส่งคนนำสาร ข่าวไปแจ้งแก่สารตาเทวี ภรรยาของข้าพเจ้าด้วยว่า ข้าพเจ้าขออำลานางและลูกชาย สำหรับพระราชาโลมบาท พระองค์คงไม่ว่ากระไรหรอก เพราะลูกของข้าพเจ้าเป็นหลานแต่เพียงคนเดียวของพระองค์ คงจะทรงตั้งเป็นรัชทายาท สืบราชสมบัติต่อไป ข้าพเจ้าขออำนวยพรต่อพระองค์ และพระราชาโลมบาท ขอให้ทรงพระเจริญชั่วกาลนาน ขอกษัตริย์สุริยวงศ์ของพระเอกสวากุ ผู้เป็นโอรสของพระเป็นเจ้า จงสถิตสถาพรตราบสิ้นดินฟ้าเถิด ข้าพเจ้าขออำลาณบัดนี้ ท่านอาจารย์จะไปไหนเล่า ทศรถราชาตรัสถามด้วยความห่วงใย ฤษยสริง ยิ้มอย่างเยือกเย็นและมีอาการสงบกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไปตามทางของข้าพเจ้า จะกลับไปสู่อาสมของท่านพ่อ วิพานทกะผู้ประเสริฐ เราเป็นนักบวช ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ว่างเปล่า ไม่สะสมกิเลสใดๆ เราจะทำความเพียรอย่างสูงสุดโดยไม่หยุดหย่อน โดยมิย่อท้อ เพื่อจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือการหลุดพ้นทุกข์ โดยสิ้นเชิงในองค์พระวิษณุเป็นเจ้า บัดนี้ก็ได้เวลาที่จะจากกันแล้ว ขอลาที เราคงจะไม่ได้พบกันอีก พระราชาทรงคุกพระชง ก้มลงกราบแทบพื้นดินแลตามพระมหามุนีเขากวาง ซึ่งเดินอย่างแช่มช้า มุ่งหน้าขึ้นสู่ทางทิศเหนือ อันมีภูผาหิมาลัยเป็นจุดหมาย ค่อยห่างออกไป ออกไปจนลับสายตา ไปสู่โลกแห่งความสงบสุข จบลงแล้วนะคะ สำหรับฤษยศฤงศ์ มหามุนีฤาษี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ